มาเช็คอาการพัดลมอาตาริ 16 นิ้วตัวนี้กันครับ ว่ามันเป็นยังไง เบื้องต้น แกนไม่ฝืดนะครับ ลองเปิดดู มีเสียงครางนิดหน่อยครับ หมุนค่อนข้างช้า มีเบอร์ไหนครับ เบอร์ 1นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าซ่อมยังไง มาดูวิธีการวัดค่าคาปาซิเตอร์ครับ เบื้องต้น อันนี้เป็นคาปาซิเตอร์ตัวใหม่นะครับ ขนาด 1.5 ไมโครฟาราด เอาปลายเข็มมัลติมิเตอร์ครับ ต่อเข้าไป ทั้งสองข้างของคาปาซิเตอร์นี่ตัวใหม่นะครับขึ้น 1.38 ใกล้เคียงกับ 1.5 ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็ซ่อมเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับพัดลมติดผนังอาตาริ 16 นิ้วตัวนี้ เป็นที่ตัวนี้เสียนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ก็ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เปิดเบอร์ 1ครับ ไปเบอร์ 2ครับ เบอร์ 3ครับ แรงกลับมาแรง เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเสียครับ มากครับตัวนี้ไม่มีอะไรเสียมากแค่ คาปาซิเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนเสร็จก็ตามที่เห็นเลยครับ